ว้าวมาไวเกินกำหนดเลย พร้อมแล้วป่ะบุญยัง
พร้อมแล้ว
ว้าว เดี๋ยวสิอาณาเดี๋ยวก่อนสิเมียนรถมาหนึ่งก่อน
จิเอาเอาเขามึงนั่นบ่ได้กินทำเพิ่น
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาจับกองไว้ให้ ท้ายได้อยู่บ่ ฮะบุญยังเป็นมือกองเขาได้พี่น้องเด้อตาบอดจะให้เป็นมือกองจับไว้ซื้อ
จะไว้
เดี๋ยวยูเอารถเอารถขึ้นเฮือนก่อน เจ้ามาฮับเรา
เจ้ามาฮับด่วนเลย
<laughs> จำดีๆเลยบินมาหางเสียงดีเลย เดี๋ยวล็อกตีนก่อน เฮ้ย
ไป
ตาบอสเป็นมือกอง ตาบอสเป็นมือกองกระแจนี้ เอา ฟังเจ้าไว้
เข้ามาฮับด่วนเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไปลงรถตู้นี่อ่ะ
เอ้ย
เปลี่ยนกอง
มือตาบอสถ่ายวิดีโอ
กองเนาะ
<laughs> ถ่ายไปใส่ได้เลยวะเดี๋ยวเขาจะเอารถไปไว้ก่อน เอารถอันนี้เข้าไปไว้ก่อนก่อน
ถ่ายไปนำก็
ฮะ
<laughs> กำลังเอารถสามล้อไปไว้อยู่เนาะ
คนงึดเลยว่าบุญอยากตาบอสถ่ายวิดีโอ <laughs> พี่น้องเอ้ยเว้ย อย่าไปเลยแม่ตามเลย อย่าไปอย่าไปติดเต้ารถนี่นะกลับคืนรถอีก เอาหัวเขาก็ได้เอาตองนั่งเขา
ฮะเอาข้างหลังเข้า
อ่า
เอาหัวเข้าบ่ได้วะ
ตาบอสถ่ายวิดีโอ
กำลังเอารถสามล้อไปเมียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอารถสามล้อเดียวเมียนแล้วเตรียมเดินทางไปเวียงจันทน์
นั่นน่ะ โอ้กระตากินเนื้อกันเลยเนาะ
ฝนกำลังย่อย
ตาบอสถ่ายวิดีโอก็มี
จะปิ้นกองไปทางนั้นเนาะ
หาไม่ซ่อนก็ได้
ไปด้วยการขี่รถตู้ไปเวียงจันทน์
คนตาบอดจับกล้องหรอกได้
จะขี่รถตู้คันนี้เนาะไปเวียงจันทน์เนาะ
เรื่องของเอา
เห็นบ่ เนาะพี่น้อง ขี่รถตู้คันนี้เดินทางไปเวียงจันทน์เลย กำลังนะ
แม่คนลืมยังอ่ะเต้
มันเนาะ ลืมยังแล้ว กงมาโอ้เนาะ
ตู้ ตู้ เพื่อนบ่ ไปตู้ไปอยู่เพื่อนดิ
อ้าวเราไปเช่าบ้านนู่นน่ะจะเอิญเราเห็นอยู่ก่อน
เอาก็บ่ฮู้
เอ้า
ว่าจะได้
บ้านแล้ว
ไป
ไปเอาเอาสารจะฝืดไหม
เอาข้าวสารในเรื่องก่อนลงไป
จะเอาข้าวสารใส่รถ ตู้นำรถตู้ไปเวียงจันทน์
ไปดูมือเนี่ย
จะได้ลากกระเป๋าขึ้นเอากระเป๋าใส่รถตู้
ตาบอสตาบอสเป็นมือกลองไหม
ไปเกียม เกียมเลยเนาะ เกียมจะขึ้นรถตู้แล้วเนาะ
ไปท่องเที่ยวเราบ่ได้อัน
พี่เนาะ บ่นเอาเสียง
ได้แล้วบ่ บ่บ่ อ้าวก็บอกเขานะเฮือนแล้วเด้
ไปกับแจ๊แล้วบอกเขาแล้ว
เอาพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้ทุกคน <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะที่บุญโยกับอานา บุญยังบัวซ้อนกำลังเกี่ยมโตสิไปเวียงจันทน์ ก็จะเอารถ อานามาฮับ เอาเก็บพร้อมแล้ว อันนี้เป็นงานเศร้าที่บุญโยเศร้าอยู่ แม่นดอ เอาเดินทางเดินทาง จะเศร้าเลยตอนนี้แม่น หกโมงกับ อานา สามสิบ เจ็ดนาทีสามสิบประมาณสามสิบสามนาทีเนาะ เอาตู้ไว้ก่อน
เออเออเออเอาแต่เมียบุญอยู่นางผู้เดียวมันบ่ บ่กับบ่ เออมีสองบ่อตัวเมียบุญอยู่นี่เอาใส่บางขามมันก็แล้วเท่านั้นมันก็เต็มเท่านั้นนี่
ไปเอาเครื่องเอาไว้ข้างล่างไหมอย่ามายังมีบนนั่งแหละ
เอาแล้วอันบางขามมันใส่ใส่
เอามันสิมีบนปะเอาตัวไปว่างไว้เบาะหันซะป่ะ
เอากลับไปได้ ไปว่าไม่รู้
สองบ่ออันไปกินบ่พดปงสองบ่อเฮียงเมียบุญอยู่เห็นบ่ อืมเอาโอเคบางขามใส่หลังหลังไปเลยเนาะ
ไปเดินทางพี่น้องฝนตกสำนักนี่นะ
ฝนกำลังย่อย คืนนี้ฝนตกเมื่อคืน